สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีข่าวดีนะครับจะมาแชร์ให้กับผู้ปกครองนักศึกษาที่กำลังเรียนอยู่นะครับให้ได้รับทราบกันเมื่อทางรัฐบาลนะครับได้เคาะจำนวนนักศึกษาที่จะจ่ายเงินเยียวยาแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูในรายละเอียดกันนะครับว่าจะได้กี่คนได้เงินจำนวนเท่าไหร่กันนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับหากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากช่วยแชร์เพื่อนท่านดูเยอะนะครับใครมีข้อสงสัยอะไรอยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ นางสาวตรีนุชเทียนทองนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเปิดเผยว่า ขณะนี้กระทรวงศึกษาธิการได้ดำเนินการโอนเงินงบประมาณตามโครงการให้ความช่วยเหลือนะครับภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาเพื่อบรรเทาผลกระทบของผู้ปกครองนักเรียนนักศึกษาเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิดนะครับ ซึ่งเป็นการช่วยเหลือด้านค่าใช้จ่ายของการเรียนรู้ของนักเรียนนักศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานทั้งสายสามัญศึกษาและสายอาชีพ ในสถานศึกษาของรัฐบาลและเอกชนนะครับรวมประมาณ10กว่าล้านคนนะครับในอัตรา 2,000 บาทต่อคนรวมเป็นเงินประมาณ 20,000 กว่าล้านบาทไปยังหน่วยงานสังกัดและนอกสังกัดของกระทรวงศึกษาธิการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนกรณีผู้ปกครองและนักศึกษาระดับปริญญาตรีที่ศึกษาอยู่ในสถาบันการอาชีวศึกษาสังกัดสอศ.จำนวน 23 แห่ง ร้องเรียนว่าไม่ได้รับการพิจารณาให้ได้รับเงินเยียวยาคนละ 2,000 บาทที่ผ่านมาทางสอศ.ได้จัดทำตัวเลขข้อมูลนักศึกษาในสังกัดสอศ.ที่จะได้รับเงินเยียวยาครอบคลุมทุกระดับและเสนอไปยังสภาพัฒน์นะครับ เมื่อสภาพัฒน์พิจารณาและส่งเรื่องให้คณะรัฐมนตรี กลับตัดกลุ่มนักศึกษาระดับปริญญาตรีของสส.ออกไปนะครับ ทั้งนี้เมื่อตนทราบเรื่องจึงได้หารือกับดร.สุเทพแก่งสันเทีย เลขาคอส.และได้ส่งมอบให้ดร.สุพัฒน์จำปาทองนะครับปลัด ศึกษาธิการประสานไปยังสภาพัฒน์เพื่อพิจารณาทบทวนและขยายเพดานการเยียวยาเงินคนละ 2,000 บาท ให้ถึงกลุ่มนักศึกษาระดับปริญญาตรีแล้วนะครับ เมื่อผ่านการพิจารณาตามขั้นตอนของสภาพัฒน์ก็ต้องเสนอคณะรัฐมนตรีให้พิจารณาความเห็นชอบต่อไป หากผ่านมติครม.แล้วสส.จะเร่งดำเนินการโอนเงินงบประมาณให้แก่สถาบันการอาชีวศึกษาทันทีนะครับ ทั้งนี้นะครับสส.ได้จัดทำตัวเลขข้อมูลนักศึกษาระดับปริญญาตรีจำนวน 10,538 คนที่จะได้รับการเยียวยาเงินคนละ 2,000 บาท เพื่อเสนอให้สภาพัฒน์พิจารณาแล้วนะครับ ก็สรุปว่านะครับ รอบแรกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ส่งเรื่องไปให้สภาพัฒน์แล้วนะครับ แต่ว่าครม.ตีกลับมานะครับ และก็ได้ส่งเรื่องไปรอบ2นะครับ และก็เคาะจำนวนคนที่จะได้รับเงินแล้วนะครับ ก็ประมาณ 10,000 คนนะครับ จะได้รับการเยียวยาจำนวน 2,000 บาท ในระดับปริญญาตรีนะครับ ก็รอคณะรัฐมนตรีอนุมัตินะครับ ก็จะได้กำหนดวันจ่ายเงินต่อไปนะครับ นี่ก็เป็นข่าวดีนะครับ ที่นักศึกษาปริญญาตรีก็จะได้รับเงินเยียวยาเช่นกันนะครับ ที่นำมาแชร์ให้ได้รับทราบนะครับ และหากมีความคืบหน้าก็จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบทันทีนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ